สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับความตายค่ะ ทุกคนเคยได้ยินไหมคะเวลาที่เขาเล่ากันว่า เมื่อความตายมาเยือนเนี่ยจะมีใครคนหนึ่งเนี่ยที่คอยมารับดวงวิญญาณของเรา วันนี้เราก็จะรวบรวมเรื่องราวตำนานต่างๆทั่วโลกว่าใครกันนะที่เป็นคนรับดวงวิญญาณของเราไปหลังโลกแห่งความตายค่ะ ซึ่งต้องบอกว่ามันก็ค่อนข้างมีความสลับซับซ้อนแล้วก็มีจำนวนก็น่าจะเยอะมากพอสมควร แต่ว่าวันนี้ที่เรารวบรวมมาเนี่ยจะมีเก้าเทพแห่งความตายค่ะ ผู้ครอบครองโลกแห่งวิญญาณ ซึ่งเรื่องราวของเทพแห่งความตายในแต่ละตำนานเนี่ยค่ะ เขาก็ค่อนข้างมีเรื่องราวแล้วก็พลังเนี่ยที่ค่อนข้างที่จะแตกต่างกัน ต้องอธิบายนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าในคลิปนี้เราจะพูดถึงเก้าเทพแห่งความตาย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่ได้สามารถลงรายละเอียดลึกๆของเทพแต่ละองค์ได้ ซึ่งรายละเอียดของเทพแต่ละองค์เนี่ยจะขอยกยอดไว้ในคลิปถัดๆไปนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปฟังกันเลยค่ะ องค์แรกที่เราจะพามารู้จักกันนะคะ เขาเป็นเทพแห่งความตายตามตำนานกรีกค่ะ ชื่อของเขาก็คือ Hades เป็นผู้ปกครองดินแดนแห่งความตายค่ะ เขาจะถือสิทธิ์ในดวงวิญญาณทุกดวงที่ต้องผ่านไปปรโลกค่ะ ซึ่งในดินแดนของเทพเจ้า Hades เนี่ย กว่าจะเข้าไปได้เนี่ย เราจะต้องพบกับเซอร์เบรัสก่อนค่ะ ซึ่งก็คือหมาสามหัวที่ค่อนข้างจะน่ากลัวมาก และก็ถือเป็นสัญลักษณ์ที่มาคู่กับเทพ Hades ได้เลยค่ะ โดยทั่วไปเทพเจ้า Hades เนี่ยนะคะ มักจะถูกมองในมุมของความโหดร้ายมากๆค่ะ แต่แท้ที่จริงหน้าที่ของเทพเจ้า Hades เนี่ยนะคะ เขาเพียงแค่รักษาสมดุลของความเป็นกับความตายค่ะ องค์ต่อมาเรายังอยู่ในตำนานกรีกนะคะ องค์นี้เขาจะชื่อว่าเทพ Thanatos ค่ะ เทพ Thanatos เนี่ยมีความแตกต่างยังไงกับ Hades ใช่ไหมคะ ต้องบอกว่าเทพ Thanatos เนี่ยนะคะ เขาจะ under เทพ Hades ค่ะ คือ Hades เนี่ยเหมือนเป็นราชายมโลกประมาณนี้ค่ะ ส่วน Thanatos เนี่ยนะคะ เขาถือว่าเป็นตัวแทนแห่งความตายอย่างสงบค่ะ เขาจะปรากฏตัวอย่างเงียบเชียบ เป็นชายหนุ่มที่มาพร้อมกับปีกใหญ่ๆสีดำกว้างๆ หน้าที่ของเทพ Thanatos เนี่ยค่ะ ก็คือเขาจะคอยพาดวงวิญญาณเนี่ยนะคะ ไปสู่โลกแห่งความตายเมื่อเวลาของพวกเขาเหล่านั้นมาถึงค่ะ เป็นเทพแห่งความตายที่ดูไม่มีความโหดร้าย ไม่มีความรุนแรง จะมีแต่ความเงียบเชียบเนิบนาบแบบสงบสงบเลยค่ะ ให้เข้าใจง่ายๆก็คือเทพ Thanatos เนี่ยค่ะ เขาจะไม่ใช่ตัวแทนความตายที่โหดเหี้ยมหรือโหดร้ายอะค่ะ แต่เขาจะเป็นเทพที่นำทางดวงวิญญาณเนี่ยไปสู่ความสงบชั่วนิรันดร์ค่ะ ส่วนเทพองค์ที่สามนะคะ เป็นเทพแห่งความตายจากตำนานของอินเดีย ซึ่งก็คือยามะ หรือน่าจะคุ้นๆที่เราเรียกว่ายมอะค่ะ เทพองค์นี้นะคะ เขาเป็นผู้ปกครองดินแดนใต้พิภพที่ชื่อว่านารกะ เราคิดว่าก็คือสิ่งที่เราเรียกว่านรกนั่นแหละ เขาจะเป็นผู้คอยตัดสินชะตากรรมของดวงวิญญาณที่มาถึงดินแดนของเขาณที่นี้ค่ะ โดยพาหนะของเทพยมะเนี่ยก็คือเป็นควายค่ะ ก่อนที่จะเข้าไปสู่ประตูดินแดนแห่งความตายของเทพยมะเนี่ยนะคะ เขาจะมีสุนัขสี่ตาคอยเฝ้าอยู่ค่ะ ตามข้อมูลนะคะ เขากล่าวกันว่าเทพยมะเนี่ยไม่ใช่เป็นผู้ที่แค่ตัดสิน ดวงวิญญาณนะคะ แต่ว่าเป็นผู้ชี้นำทางชีวิตในโลกใหม่ด้วยค่ะ เทพองค์ที่สี่นะคะ เราจะข้ามไปสู่ตำนานนอร์สค่ะ องค์นี้เขาเป็นเทพีค่ะ ชื่อว่าเฮล เฮลเนี่ยนะคะ เป็นผู้ปกครองอาณาจักรแห่งความตายในตำนานของนอร์ส ซึ่งอาณาจักรเนี่ยนะคะ ก็มีชื่อเดียวกับเธอนั่นแหละ ก็คือเฮล เขาว่ากันว่าอาณาจักรเนี่ยนะคะ จะตั้งอยู่ลึกลงไปที่รากของต้นไม้อิกดาซิล ถ้าเราเคยได้ยินกันมาก่อนเนี่ย ตำนานของนอร์สเนี่ยนะคะ ก็จะเริ่มต้นเกี่ยวพันกับต้นไม้ที่ชื่อว่าอิกดาซิลเนี่ยนะคะ ในทุกๆดินแดนเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับต้นไม้นี้ เฮลเนี่ยนะคะ เขาเป็นธิดาของ Loki กับอังเกอร์โบดาค่ะ Loki ก็คือคนที่เป็นน้องชายของทอนั่นเองเนาะ น่าจะพอคุ้นๆกันอยู่ ร่างกายของเฮลเนี่ยนะคะ ข้างหนึ่งเนี่ยจะเป็นข้างที่งดงามมาก ส่วนอีกข้างเนี่ยก็คือจะเป็นข้างที่ร่างกายมีความเน่าเปื่อยแล้ว เฮลเนี่ยเขาจะปกครองวิญญาณจากพวกความแก่ชราแล้วก็โรคภัยต่างๆค่ะ ที่ไม่ได้มาจากสงคราม ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็จะมองว่าเฮลเนี่ยเป็นเทพที่สะท้อนถึงความเงียบขรึมแล้วก็เย็นชามาก แต่เราก็รู้สึกว่าเทพแห่งความตายจากหลายๆตำนานเนี่ยก็มักจะสะท้อนออกมาด้วยความเย็นชาและเงียบขรึมอยู่แล้วนะ เทพองค์ที่ห้านะคะ มาจากตำนานอียิปต์ จะเป็นใครไปไม่ได้เลยก็คือ Anubis ค่ะ Anubis เนี่ยนะคะเป็นเทพเจ้าแห่งการตายแล้วก็การดองศพค่ะ ซึ่งความพิเศษของเขาเนี่ยหัวของเขาเนี่ยจะมีลักษณะเป็นหมา บางแหล่งอ้างอิงก็จะบอกว่าเทพ Anubis เนี่ยมีหัวเป็นหมาป่า แต่ว่าบางแหล่งอ้างอิงเนี่ยก็จะบอกว่าหัวที่เราเห็นอยู่เนี่ยคือเป็นหมาใน เขาจะเป็นเทพผู้ทำหน้าที่ชั่งดวงวิญญาณกับขนนกแห่งความจริงค่ะ เพื่อทำการพิสูจน์ว่าดวงวิญญาณเนี้ยมีความบริสุทธิ์ขนาดไหน ชาวอียิปต์โบราณเนี่ยนะคะ ต่างจะนับถือเขาเนี่ยในฐานะผู้คุ้มครองวิญญาณ แล้วก็ผู้ปกป้องวิญญาณแห่งโลกหลังความตายค่ะ ต่อไปเทพองค์ที่หกนะคะ จะเป็นเทพจากตำนานแอซเท็กค่ะ เป็นเทพที่เรารู้สึกว่าเขาอ่านชื่อยากมากเลย แล้วก็ไม่รู้ว่าชื่อที่เราอ่านออกมาเนี่ยออกเสียงถูกต้องหรือเปล่า ชื่อของเขาก็คือมิกลันเตกูตรี เขาเป็นเทพผู้ปกครองดินแดนแห่งความตายที่ชื่อว่ามิกลันค่ะ เป็นอาณาจักรที่อยู่ลึกที่สุดที่วิญญาณเนี่ยต้องผ่านบททดสอบที่โหดร้ายมากกว่าจะไปถึงที่ดินแดนแห่งนั้น เขามักจะปรากฏตัวในร่างของโครงกระดูกที่เปื้อนเลือด แล้วก็จะมีพวกขนนกฮูกประดับศีรษะอยู่ค่ะ ซึ่งในตำนานของเขาเนี่ยนกฮูกเนี่ยก็จะเป็นสัญลักษณ์ของความลึกลับแล้วก็ความตายค่ะ การบูชามิกลันเตกูตรีเนี่ยนะคะ เป็นพิธีกรรมที่แฝงไปด้วยความน่ากลัว แล้วก็ความเคารพต่อชีวิตหลังความตายค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เขามีรูปร่างเป็นโครงกระดูกเนี่ยนะคะ เขามีความหมายแฝงไว้ว่าเหมือนกับโครงกระดูกอะค่ะ หมายถึงความเปราะบางของชีวิตค่ะ เทพองค์ที่เจ็ดนะคะ ชื่อว่า Morrigan เธอเป็นเทพีแห่งสงครามและความตายที่มาจากตำนานเซลติกหรือว่าไอริชค่ะ Morrigan เนี่ยนะคะ เป็นเทพีผู้ครองพลังแห่งสงคราม โชคชะตาแล้วก็ความตาย เธอมักปรากฏกายในสนามรบในรูปแบบของหญิงสาวที่งดงามค่ะ เพื่อมาล่อลวงนักรบให้เข้าสู่โหมดของการต่อสู้ หรือก็จะมาในรูปแบบของอีกาดำค่ะ ที่มาโฉบอยู่เหนือซากศพในสนามรบนั่นแหละ ผู้คนต่างเชื่อว่าการเห็นเทพีมอริแกนเนี่ยนะคะ เป็นสัญลักษณ์แห่งความพินาศมากค่ะ แต่อีกมุมหนึ่งก็คือเธอก็แค่มาทำหน้าที่ของเธอ ซึ่งเป็นผู้ชี้นำดวงวิญญาณที่จะต้องเดินทางไปสู่โลกของความตายเท่านั้นแหละค่ะ เทพเจ้าองค์ที่แปดนะคะ เป็นเทพีแห่งความตายจากตำนานญี่ปุ่นค่ะ ชื่อของเขาก็คือ Izanami ค่ะ Izanami เนี่ยจริงๆแล้วเป็นผู้สร้างโลกตามตำนานญี่ปุ่นนะคะ เดิมทีเนี่ย แล้วก็กลายมาเป็นเทพีแห่งความตาย หลังจากสิ้นชีพเมื่อให้กำเนิดเทพแห่งไฟค่ะ คือเหมือนกับพอเธอสิ้นชีวิตไปเนี่ยนะคะ เธอก็เดินทางไปสู่ดินแดนแห่งโยมิ ซึ่งเป็นดินแดนความตายที่มืดมิดนี่แหละ แล้วมันก็ทำให้เธอกลายเป็นเทพแห่งความตาย เธอก็ไม่สามารถกลับมาในโลกของคนเป็นได้อีกเลยค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเรื่องนี้มีเรื่องที่แฝงไว้เบื้องหลังอยู่เยอะมาก เราอ่ะจะมาทำอีกคลิปนึงของ Izanami เนี่ยแยกถัดไปนะคะ จริงๆแล้วตำนานของ Izanami เนี่ยมันมีเบื้องหลังความเจ็บปวดจากความรักที่ทำให้พัฒนากลายมาเป็นเทพีองค์นี้นะคะ ส่วนเทพองค์สุดท้ายนะคะ ชื่อว่าบารอนซามาดีค่ะ เป็นเทพแห่งวูดูเฮตินั่นเองค่ะ ลักษณะเฉพาะของเขาเนี่ยก็คือสวมชุดทักซิโดสีดำ แล้วก็สวมหมวกทรงสูงใบหน้าคล้ายกะโหลกค่ะ ท่าทางจะมีความแบบ ยั่วยวนเย้ายวนไปด้วยความสนุกสนาน แล้วก็แฝงไปด้วยความน่ากลัว บารอนซามาดีเนี่ยเขาไม่ได้เป็นเทพแห่งความตายเท่านั้นนะคะ แต่ว่าเขาอ่ะยังเป็นผู้คุ้มครองการฟื้นคืนชีพด้วยค่ะ การบูชาบารอนซามาดีเนี่ยค่ะ จะเต็มไปด้วยการดื่มเหล้ารัม แล้วก็สูบบุหรี่ แล้วก็จะมีเสียงเพลงที่ครึกครื้นมากๆ คล้ายๆกับเรากำลังฉลองปาร์ตี้อยู่อะไรประมาณนี้ เพราะว่าเขาเชื่อว่าความตายของเขาเนี่ยเป็นแค่การเริ่มต้นในอีก chapter หนึ่งของชีวิตเท่านั้นเอง และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเทพแห่งความตาย เก้า องค์ที่รวบรวมมาจากหลากหลายตำนานทั่วโลกค่ะ แต่ละองค์เนี่ยก็ล้วนแต่จะมีพลังอำนาจบทบาทแล้วก็สัญลักษณ์ที่มีความแตกต่างกัน บางองค์ทำหน้าที่เป็นผู้พิพากษา บางองค์ก็จะทำหน้าที่เป็นผู้ปกครอง หรือว่าแม้กระทั่งเป็นผู้ให้ชีวิตใหม่ เรื่องราวเหล่านี้ค่ะ มันเป็นการสะท้อนมุมมองของมนุษย์ที่มีต่อความตาย ความเชื่อ แล้วก็สิ่งที่รออยู่หลังจากความตายค่ะ ถ้าจะพูดถึงเรื่องราวของเทพแห่งความตายเนี่ย จากตำนานทั่วโลกเนี่ย ก็น่าจะยังมีอีกแน่นอน ซึ่งเก้าองค์นี้เป็นเก้าองค์ที่เราเลือกมาจากการที่เราเคยได้อ่านเรื่องราวต่างๆของเขาอะนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเคยได้อ่านหรือเคยได้ยินเรื่องราวของเทพแห่งความตายองค์ไหนที่นอกเหนือจากเก้าองค์นี้ คอมเมนต์มาเล่าให้ฟังกันด้วยนะคะ สำหรับ อี พี นี้ก็ต้องจบลงเท่านี้ก่อนค่ะ อี พี หน้าจะมีเรื่องราวอะไรมาเล่าให้ฟังอีก อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องเล่าที่ฟังได้เพลินๆอยู่เป็นเพื่อนได้ตลอดเวลา ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยค่ะ ไปแล้วค่ะ